อาจจะเห็น
พวกพี่จะต้องคลั่งนะเว้ย
คามเลิฟแล้วคุณอาร์ตแมนจะไม่เห็นภาพ
การ์ดแมนมาแล้วเหรอวะ
เดี๋ยวก็มา
มีกะด้วยเหรอ
ขยันมาซะด้วยนะ พี่แอ๊กฝนตกว่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ถามว่าฝนตกไหม
ครับ
อ้าว
เฮียเหลือ100เดียวแล้ว
<laughs>
ไม่มันเหลือ100อยู่แล้ว
มีหลายบัญชีหรือเปล่า
ที่บอกมี 200เพราะมันรวมกับบัญชีนี้
โธ
โอ้โห
่ ไอ้เย้ย จริงปะเนี่ย
นี่แหละถ้าบัตรได้ ในออนไลน์
มี
คือเอา
มันเหลือ
6,000 เลย
มารวม
ไม่เดี๋ยว
แค่นี้แหละ
เอามารวมกันให้เหลือ130 บาทว่างั้นเถอะ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะกูถาม
230
200 200
ตรงๆเลยนะกูถามตรงๆเลยนะ
อะไร
มึงมีบัญชีซุกไหม
มีนอกเหนือจากนี้
มีอันนึงมีอันนึง
เออเหี้ย
แต่มันไม่ได้มีในแอปไง
ทั้งชีวิตมีแค่นี้เจริญเลยสัตว์
มันต้องไปถอนที่ธนาคารเนี่ย
เฮียแต่ผมหมดตังค์ไปแล้วนะเว้ยสัสตอนเนี้ย
กี่ล้าน
32 ล้าน
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยซื้อพาเมลปาร์ตี้ไม่นานนะ
ไม่น่ากระติกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
32 ล้านดอกเบี้ยเท่าไหร่วะน่ะ
มันไม่ต้องรอแล้วนะเว้ยถ้าพี่
32 ล้าน มึงซื้อแจกทั้งหมู่บ้านมึงยังเหลือเป็นใช้เป็นชาติเลย
เริ่มปูแงด้วยภาพนี้เลยแล้วกัน
ดอกเบี้ยปีเดียวเว้ยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ
รถอาโร้ซี่ไง
ช
<laughs> เขาไปถ่ายที่ราวบันไดนี่หว่าเนี่ย
อบ เฮ้ยจำได้ได้ไงวะ
เออมันรู้เยอะมันรู้เยอะ
ถ่ายกัน
มีคนแชร์มาพอดีก็เห็น
หลาย ถ่ายกันหลายวงด้วยนะไปทำอะไรกันวะ มันคือที่ไหนวะ
ไอ้ตรงราวบันได
ไอมีเดแมดเดแมดดากิดอะ
เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เนี่ย แว้แว้แว้
ฮะ
คลิปปูแงแรกที่กูแปะไว้คือ 8 โมง AM
ไหน
อะไรก็ไม่รู้แต่ดูมีความกล้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยน้องเบ้ดีหว่า
ฮะ
เป้ไหนอ่ะ
เบ้จระขวกไงไอ้สัตว์
ไม่แสดงว่าเขาอยู่ใกล้มากเลยนะมันรู้จุดดีเลย
เนี่ยเขามีความกล้าเห็นป่ะ
เขาเป็นนี่เขาเลี้ยงหรือเปล่าเขาเลี้ยงไว้หรือเปล่า
โอ้โห เลี้ยงก็ไม่น่าตีกันขนาดนี้
เอาตีให้มันรู้ไงให้มันหนีไปไงให้ลงน้ำไปไง
เออเขาเรียกว่าตีให้
เออเพราะว่ากูส่งเฟลอาร์มี่ไป6 คลิปอะ
ถ้าพูดถึงเรารักนอยอเขาจะบอกว่าแฮวอนโตเร็วมากเลย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่แฮวอนอดีต
ใช่เหรอวะ
อันนี้แฮวอน
ไอ้เหี้ยมันตัดต่อ
เรียน
ปัจจุบัน
ไอ้สัส
<laughs>
โตไวเกินนะ
เหี้ยมันตัดต่อ
ไอ้เหี้ยนอยอหน้าเหมือนเดิมเลยแท้ไอ้เหี้
เออ
ชอบวะ
ยวนอย่างวาร์ป
ชอบแฮวอนหน้านี้วะ
เขาถ่ายกับลูกใครวะน่ะ
เหี้ยแต่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ไม่เรียกนายอนแล้วนะเว้ย
ก็บอกแล้วเหี้ย
ดูคลิปไอ้เหี้ยนั่นเยอะไอ้สัส
พี่ปอนไหนสัตว์ชอบ
เรียกเขานอยอได้ไงวะ
ก็นายอนไงก็เรียกเจ้าย่อไง
เนี่ยย่อก็เจ็บเข่าเลย
อืม
ลืมเปิดประตูให้หมา
ก็ เป็นเดอะดอ
อะ
เอ้า
โอ้หมาโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันไม่รู้ไงมันเคยเป็นกระจกมันเคยเป็น
เอาหมามันออกไม่ได้มันติดประตูมันติดอยู่
เออ
กระจกมาก่อน
ก็มันนั่นแหละเป็นคนวิ่งชนกระจกแตก
<laughs> กูว่าเป็นไปได้
<laughs>
เอ้ยน่ากลัวปะเนี่ย
ดูซ้ายบนดูซ้ายบน
แพนเค้กอะไร
<laughs> ใช่ปะน่ะ
อะไรวะน่ะ
นี่ของจริงปะน่ะกูถามตรงเลย
ของจริงของจริง เรียกว่าแพนเค้กของจริง
กูถามว่ามึงจะหนีไหม สุดยอดไอ้ตัวเล็กสุดยอด
My cake's firm.
เฮ้ย
I like a firm cake.
โอ้โห
เจก็แน่นเออ
เค้กเหี้ยแล้วแดกยังไงน่ะ
Nothing like a really just
เหี้ย ผมรู้ว่าเค้กอะไรสัตว์
เค้กปลอมเค้กปลอม
<laughs> เค้กแข็งป่วยแน่นอนแข็งขนาดนี้
มันก็ใช่อะดิ
ผมรักนอยครับ
เป็นดูไวๆนะ
โอ้
โอ
อุ้ย
ย
้ยเหี้ยโอ้ยลงวินโดว์เลยไอ้สัตว์
จ้า
<laughs> เหี้ยโรบินโดเนี่ยมันดับเครื่องดับไปเลย
ให้เขาหน่อยผมใส่ playlist ให้เขาหน่อย
เขาบอกโตเกียวอย่างดี
ใช่
เฮ้ย
ตกกระ
สวยไป ใช่เกมนี่อะไรเหมือนกันเนี่ย
ใช่
ระวังเสียงดังด้วยเหรอ
เราก็จะ เราก็จะเล็งแกงกันได้ <laughs> เราจะแข่งกันไง
กูปิดก่อนเลยกูปิดกูไป 25% กันเลยไมดาลิน เกิดอะไรขึ้นว่าใครยิงไข่วะ กูจำได้ว่าไมดาลินเล่นอันนี้แล้วเป็นตัวสีขาวแล้วได้ที่โหลเลยนะวะ
โดนแกล้งดูดิดูเงินเนี่ย กุญแจไป23เอง
สามดอกเนี่ย
เลื่อนเดี๋ยวเลื่อนจะหมดแล้วน่ะ
อันดับ7
เรามาริโอปาร์ตี้กันดีกว่าวะ
ไหนเลือด เลือดตรงไหน
ไอ้เจ็ดเนี่ยเลขเจ็ด
อ๋อ
มาแย่
มาริโอพาร์ตี้ออนเว็บ
โอ้โห
โอ้โห
เหี้ยคนเหี้ย
ยิ่งกว่าคนจนนะ
<laughs>
คนเหี้ยด้วยนะ
ต้องมีแหละนี่อ่ะ
นี่ไง
โอ้โห มันเล่นคนเดียวหรือเปล่า
เหี้ยมีเยอะด้วยเป็นไงล่ะ
multiplayer เขียน multiplayer ด้วยเดี๋ยว
นี่ไงคลิกไปที่ multi เนี่ย
อ้าว ไปไหนวะล่ะ
ไปแม่งเลย
หายเลย
อ่ะแล้ว
มัน multiplayer หรือเปล่า
ไม่ multiplayer หรอก
เหรอ
เออเนี่ยเราไม่ต้องซื้อเล่นเกมบนเนี่ยแหละ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
นะ อ้าวมีไอ้อะไรนะไอ้บวาด้วยนะเนี่ย
ชื่ออะไรวะ แรบบิท
อ่ะอันนี้
แทงพีซี
เกมเหี้ยแล้ว
มัน multiplayer แบบอยู่จอเดียวกันหรือเปล่า
โซดา โอ้โหเล่นยังไงโอ้ยเหี้ยเสียงดัง
โหดังจริงไอ้เหี้ยปิดก่อนไหม Sound off
นี่มีปิดอย่างนี้เลยเออดีเหมือนกัน
เลือกใครเลือกลุงตู่อ่ะเอาลุงตู่
เมื่อกี้มีพี่เท่งอ่ะรูปแรกอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้คนเมื่อกี้มีคนผิวสีสีไอ้คนนั้นน่ะตลกอ่ะ
เนี่ยนะ
<chuckles>
ใครอ่ะ
ตลกชื่ออะไรไม่รู้อะ บัว
ปว่า
เอ้ยเปลี่ยนคันก่อน
นี่
ไอ้ skill ไม่เหมือนกันเอาคิดเสีย
เอ้ย
เรียบร้อยอ๋อ
ตังค์อีกโอ
ยิ่งเลือก
เก็บตั้งค์ในเกมตังค์ในเกมอะ
ยิ่งเลือกยิ่งเก่งด้วยนะไปอันสองเนี่ยอันสองเก่งกว่าโอ้โห
นั่นแหละ โอ้โห
เล่นได้แค่สองอันไอ้เหี้ย
เนี่ยอันสองเก่งกว่าไฟ power ดี
skill ก่อนพับเบิลพับเบิลไฟพับเบิลไฟปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยแป๊บนึง มันมีกี่คันวะเนี่ยที่กูเล่นได้เนี่ยคันนี้กับคันนี้
หลังออย สองคัน
regular cannon อ่ะไหนดู stat ดิ
คันสองดีกว่าคันสองก็แตกดีกว่า
อันนี้เป็น221 222ดีกว่าจริงไอ้สัส แล้วไฟล์ match กับใคร
map เป็นบอทหรือแบบจริงๆวะ อะไรวะน่ะโอ้โหมี how to play ด้วยไม่ใช่คนแล้ว
Move tank okay I just power
ไอ้มันกันบาวนี่ หว่า
and select a strike and fire. Yeah, I'm fucking ready.
กันบาว
มันตีไงวะ
เอออ๋อแบบเล่นมีไม่เล่นแบบมีคู่แข่งไง
มันข้าม
อันนั้นเล่นแบบอ่ะ
โอ้โห
เอ้า
โอ้ย
เล็งตั้งนานเลยแต่เอ้ย
เราเล่นเวิร์มดีกว่ามาถ้าเป็น
แล้วทำไมเราเล่น
บาวาเทิร์นเนี่ยใครชื่อบาวาวะแล้วทำไมมึงเล่นได้คนเดียวอ่ะ
กู เออมันไม่ยิงกูวะ
เอ้า อ๋อตกใจนึกว่าลอยกากา
เอ้า
ถ้าเล่นเล่นนี้เราเล่นเวิร์มดีกว่าพี่
ใช่เล่นเบิร์มจะฮากว่า แต่มีคน refund ไปแล้ว
ใคร refund วะ
โอ้โห
ยังไม่มีคน refund ไหมล่ะ
อะไรวะยิงเหี้ยอะไรวะน่ะ
ไม่สนุกว่ากูไปมาริโอกูดีกว่า
<laughs>
<laughs> มาริโอเมื่อกี้ยังดูนี่
เนี่ยมาริโอปาร์ตี้เนี่ย
แปลกๆมาริโอแปลก
รันเกมเลยวะ
ๆมีดาวน์โหลดด้วยใช่ไหมมีดาวน์โหลดด้วย
เป็นไง โหลดไวรัสเข้าเครื่องไง
น่ากลัวมีดาวน์โหลดด้วย
ไอ้เหี้ยไวรัสปะเนี่ย
โอ้ไฟล์ใหญ่ด้วยดู
ซิงอยู่ซิงอยู่
3 กว่าเมกะไบต์โอ้
นี่
นี่โอ้โห
เป็นไงเล่า Nintendo 46 เอ้ย 64นี่โลโก้นี้ไม่เห็นนาน
โอ้โหเหี้ยโลโก้อย่างเก่า
ไอ้โลโก้ไม่เห็นนาน
ก็มันเจ๊งไปแล้ววัดสัน
โอ้ยคิดถึง
นี่มันอีมูนเว็บมะน่ะ
It's Mario and his good friend เสียงมันแตกๆวะ
เออ
มันเป็นอีมู
เบาก่อนเบาก่อนดัง
อ่ะพอสด้วย
แถบจอก็พอเลยเหรอ
เสียงมันแตกๆอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาดูปุ่ม
โอ้มีเนี่ยมี player โผล่ประโยชน์เลย
ยามิยามิ
โอ้แต่มันอยู่ที่เดียวกันเลยมันเป็นเขาฟอร์
กดยังไงให้มันไปเร็วๆ
ยามิยามิเทลมิเทลมี
สตาร์ทอยู่ไหนปุ่มสตาร์ทอะไรครับ Nintendo ไม่ฟ้องหรอกนี่เว็บ official ของเขาเลย
Arcade Spot นะ
เออ
ลองกดปุ่มมั่วได้ A Z อะไรก็กดเลย
เอแซดเนี่ยกดตรึดตรึดรูดเลยเนี่ยรูด ไม่ skip ไปมันไม่ skip story
มาริโอปาร์ตี้คนจนเหรอ
เข้าเรื่องเลยได้ไหมเข้าเรื่อง
คนโจรผมผิด กฎหมายด้วยผมว่า
<laughs>
สตาร์ทคือปุ่มอ้าวปุ่ม return ต้องกดปุ่มลบเหรอ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ delete ไป
โอ้โหทีนี้คือปิดเลยวะน่ะ
ไม่ได้วะ
ไปไม่ได้
ว้าไม่ให้ดูอยู่ดี
เอ๊ะงั้นกูจะไปมาริโอ63นะ
63คืออะไรแม่งมี โคตรโคตรเฮียอะไรวะเรื่อง63อ้าววิจิโดนชื่อ
ลิงเข้าไปสีลุยจิมาวะน่ะ
อ้าว
เขาจะบอกเอาแคลแคสตีสมาเล่นในซีรีส์เขา
เออเรื่องของมัน
ภาพ 3D แปลกๆ
มึงไม่รักแคลแคสตีสเหรอวะ
รักข่าวคาสซิดี้คือใคร
มันไม่เห็นรักผมบ้างเลยครับ
ยักษ์ที่ ไม่ลืมชาร์จแบตโทรศัพท์หรือไม่
เขาบอกโปรตีมิน
ถ้าเนื้อเรื่องมันจะนานกว่านี้นะ
ที่มินเมื่อกินละมีนที่แล้ววะ
กูไปนะ
โปรตีมิน อ้าว โทษโดนกระทืบแล้ว
Wait a second ไอเห็ดตัวนี้มันพอมันถอดหมวกมามันทุเรศเลยนะวะ
เฮกซากอนไง
มันไม่ใช่หมวกมันนะ
<laughs>
<laughs>
โทษไอ้โทษ
ถอดหมวกได้
ได้ลองให้ดูรูป
ได้ด้วยเหรอ
ดูรูปเด็
แคนนอนไหม
อันนนดิ
โทษถอดหมวกแล้วเจ้า
ว่ามันนานไปว่ะ มันสโลว์ทุกอย่างมันดูเหมือนสโลว์ไปหมดเลยดูเดี๋ยวดูมันค่อยๆแพนกล้องเนี่ยนะ
<laughs>
มันเป็นอีมูมันก็ช้าอย่างนี้แหละ
ไม่เกี่ยวกับกีมูหรอกไอ้เหี้ย
เหี้ย
มันตั้งใจช้าดูเลย
แม่เย็ด
<laughs>
นี่นั่น
โดนี่ต้องใช้แฟลชด้วย
อะไรสักเกมวะ
นี่อ่ะ
ให้กูได้โดดชนอิฐสักทีนึงเถอะวะ
เฮ้ยซุปเปอร์สแมชแฟลช2สนุกนะเว้ย
ทำไมมันมีเคอร์บี้วะ
เออเราไม่ต้องรีบหรอก
มันมีดูนะ
เดี๋ยวพอ
โอ้มีโฆษณาด้วยเหรอ
งวดหน้ากูถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวกูก็
คลิป
ซื้อแจกพวกมึงอยู่ดีเราจะได้เล่นมาริโอปาร์ตี้กัน
โอเค
เออมีโฆษณาอีกหนึ่งอัน โอ้โหต้องเอาเมาส์คลิกเหรอ่ะ
ไม่รู้
อ่า
เอ้า
กดไม่ได้ไม่รู้กดอะไร
อืม
แม่งตายทุกครั้งโฆษณาทุกครั้ง
มึงกะเอารวยเลยอ่ะโฆษณา เนี่ยเมื่อกี้เมาส์กดป่ะ
โอเค อ๋อโดดได้2จังหวะด้วยเป็นเกนจิ เถอะ
Easy
นี
ไม่ยาก
่แม่นป่ะ
เฮ้ย
เอ้ยรั้วหนามโดดได้นะ
น่าสนใจ
ภาพ เหมือนมันไม่ใช่ของลิขสิทธิ์แต่ว่าภาพมันดูแบบแปลกๆเอ้
มาริโอคนจน
เอ
า
แม่มันโดดได้ไกลขนาดนั้นเลยนะเดี๋ยวก่อน
า
มันไกลไปเปล่า
เออลองดูดิ
แต่ซุปเปอร์สแมชแฟลชเกมดีนะบอกให้
มีเกมเศรษฐี คนจนไหมอยากทอยเต่าเขาบอก น่าจะมีนะเกมเศรษฐีมันเป็นเกมทั่วโลกแล้วเหมือนกันนะ
เล่นไพ่สลาบนเฟซบุ๊กกันไหม
ไพ่สลาบน Facebook คืออะไร
สลาฟเล่นไม่เป็นอ่ะ
อ่ะ
จริงเล่นเป็นแต่โปเก
เราก็ฝึกได้
ไอ้เหี้ยอะไรวะโอ
ซ้าย <laughs>
้
Super Smash Flash เกมดีแน่ผมบอกให้
ไปเล่นแล้ว
อ้าว
เป็น Super Smash Bros คนจน
อีกแล้ว
แต่นี่สนุกจริงมันเป็นแบบ มีโงกุลมีนารูโตะด้วยนะเว้ย
โอ้โห